ครับเรียนอาจารย์และผู้ฟังทุกท่านนะครับผมครับพวกเรากลุ่มระบบคลังสินค้านะครับผมเป็นการประยุกต์ใช้ระบบคลังสินค้าในองค์กร อี อาร์ พี ด้วย Odoo ในเครือข่าย บนการประเมินผลกลุ่ม ข่าวนะครับผม ครับผมบทนำนะครับ ระบบคลังสินค้ามีบทบาทสำคัญในการจัดการสินค้าคงคลังและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในอดีตการเก็บสินค้า และวัตถุดิบมีความเรียบง่ายใช้โกดังและ บันทึกด้วยมือนะครับ ซึ่งอาศัยแรงงานมนุษย์เป็นหลักนะครับ แต่การพัฒนาของเทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ โดยระบบคลังสินค้าสมัยใหม่ได้ร่วมเข้ากับระบบ อี อาร์ พี เช่น Odoo ซึ่งช่วยในการจัดการคลังสินค้า รวมกับการจัดการธุรกิจเป็นระบบเดียวกันอย่างสมบูรณ์นะครับผม ครับผมวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อวิเคราะห์และวางแผนธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยข้อมูลที่เชื่อมต่อระหว่างสินค้าและระบบ อี อาร์ พี นะครับ สอง เพื่อจัดการสินค้าตามความต้องการของลูกค้าด้วยระบบ อี อาร์ พี ที่เชื่อมกับคลังสินค้า ช่วยให้สามารถรับข้อมูลคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ สาม นะครับ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพทางการเงิน การมีระบบ อี อาร์ พี ช่วยให้สามารถบริหารจัดการต้นทุน คลังสินค้าได้อย่างเป็นระบบนะครับผม ครับผมขอบเขตการดำเนินงานนะครับผม หนึ่ง การรับสินค้านะครับ เมื่อสินค้ามาถึงคลังสินค้าแล้วนะครับ ระบบ อี อาร์ พี จะทำการบันทึกรายการสินค้าเข้าโดยการสแกนบาร์โค้ดหรือ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับของสินค้านะครับ สอง การจัดเก็บสินค้า เมื่อรับสินค้าเข้าคลัง ระบบ อี อาร์ พี จะทำการคำแนะนำในการจัดเก็บสินค้าตามตำแหน่ง ที่กำหนดไว้เพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาสินค้าในอนาคตนะครับ สาม การจัดเก็บสินค้า ระบบ อี อาร์ พี จะช่วยให้การติดตามสถานะสินค้า คงคลังแบบเรียลไทม์นะครับทำให้สามารถตรวจสอบปริปริมาณสินค้าได้อย่างแม่นยำนะครับ ครับ สี่ การหยิบสินค้า ระบบ อี อาร์ พี จะช่วยวางแผนการหยิบสินค้าให้กับพนักงาน โดยให้คำแนะนำเส้นทางที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการหยิบสินค้า ตามคำสั่ง ห้า การจัดส่งสินค้า ระบบ อี อาร์ พี จะสร้างเอกสารที่จำเป็นสำหรับการจัดส่ง เช่น ใบกำกับสินค้าหรือเอกสารใบส่งของ และบันทึกข้อมูลการส่งสินค้าเข้าระบบนะครับ หก การตรวจสอบและนับสต็อกนะครับ ระบบ อี อาร์ พี สามารถช่วยในกระบวนการนับสต็อกได้อย่างรวดเร็ว โดยจะเปรียบ เทียบข้อมูลจริงกับข้อมูลในระบบเพื่อลดความคลาดเคลื่อนนะครับ เจ็ด นะครับ การวิเคราะห์และรายงานนะครับ ระบบ อี อาร์ พี มีฟังก์ชันสำหรับการสร้างรายงานเกี่ยวกับประสิทธิภาพของคลังสินค้า เช่น การเคลื่อนไหวของสินค้า ปริมาณสินค้าคงคลัง และเวลาจัดส่งนะครับ
ต่อมานะครับ ก็คือหน้าจอระบบงานนะครับ ในที่นี้คลังเฮานะครับสิมีสองคลังนะครับได้แก่คลังวัตถุดิบครับแล้วก็คลังสินค้าครับ อันนี้คือ ถ้าฝ่ายผลิตเนาะครับอยากผลิตสินค้านะครับ เขาสิส่งใบผลิตมาให้เฮาเนาะครับว่าเขาจะเขาต้องการวัตถุดิบอิหยังแหน่นะครับเฮาก็สิส่งวัตถุดิบไปให้เขานะครับ อ่าเมื่อผลิตเสร็จเนาะครับมันก็สิ บันทึกเข้าคลังสินค้านะครับ นี่คือ อ่าใบเสร็จนะครับ ต่อมานะครับสิเป็น ถ้านะครับฝ่ายผลิตอยากผลิตอีกรอบนะครับ แต่วัตถุดิบนี่มันบ่พอนะครับ เราก็สิทำการซื้อนะครับ วัตถุดิบนะครับซื้อมาก็สิเบิ่งผลลัพธ์ข้างล่างเลยนะครับว่า ซื้อมาปุ๊บมันก็สิเข้าคลังวัตถุดิบนะครับให้เพื่อให้ส่งไปส่งวัตถุดิบไปให้ ฝ่ายผลิตนะครับ ผลิตอีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการที่หน้าร้านนะครับ ต้องการสินค้าจากเฮานะครับ ไปขายนะครับ เขาสิส่งใบขอสินค้านะครับ มาให้เฮาเกาะให้ ให้เฮานะครับส่งสินค้านะครับ ไปให้เขานะครับนี่ครับ สินค้าที่ตัดจากคลังสินค้าครับ ไปหาหน้าร้านครับ
ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการใช้งาน UiPath นะครับกับ Odoo นะครับ โดยนะครับเราจะใช้ฟังก์ชันของ UiPath นะครับที่ชื่อว่า ยู ไอ Automation นะครับ ไปดู process งานได้เลยครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูการนำ UiPath นะครับมาใช้กับ process ของการโอนย้ายสินค้าภายในนะครับ การติดต่อนะครับที่ UiPath ก็จะพิมพ์สิ่งที่เราเซตไว้นะครับ เป็นกฤษดาครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ เป็นสินค้าแล้วก็โอนภายในครับ ที่ตั้งต้นทางนะครับเป็นสต็อกนะครับ โอนไปปลายทางก็คือหน้าร้านนะครับ สินค้าที่จะโอนไปนะครับ ก็คือน้ำตาลครับ แล้วก็ความต้องการนะครับเป็นห้าสิบครับ จากนั้นมันก็จะเช็คว่าเรามีสินค้าพอไหมครับปึ๊บ ถ้าพอเราก็จะใส่เลขห้าสิบครั้งเพื่อโอนย้ายสินค้าไปหน้าร้านนะครับ จากนั้นเราก็ตรวจสอบครับ แล้วก็พิมพ์ฉลากครับ นี่นะครับคือฉลากที่เราได้มาครับ เราก็จะไปดูนะครับว่า ประวัติการย้ายนะครับ ว่ามันตัดสต็อกไปหรือยังครับ จาก คลังสินค้านะครับ ไปยังหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันตัดไปแล้วนะครับ
ส่วนต่อมาจะเป็น Data Flow Diagram นะคะ ซึ่งของเราเป็นระบบคลังสินค้า ในระบบคลังสินค้าของเราก็จะมีฝ่ายจัดซื้อสินค้า ผู้จำหน่าย ฝ่ายคลังสินค้า ฝ่ายผลิตสินค้า แล้วก็พนักงานขายสินค้าค่ะ ซึ่งแต่ละฝ่ายจะมีการส่งข้อมูลเข้าไปในระบบคลัง และระบบคลังก็จะมีการส่งรายละเอียดต่างๆ เข้าไปให้แต่ละฝ่ายค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็น ดี เอฟ ดี Level หนึ่ง นะคะ จะมีสั่งซื้อสินค้า ผลิตสินค้า จัดเก็บสินค้าเข้าคลัง แล้วก็ขายสินค้าค่ะ สั่งซื้อสินค้าก็จะมีการส่งข้อมูลไปให้ผู้จำหน่าย แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อสินค้าค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะมีการส่งรายละเอียดเข้ามา สั่งซื้อก็จะมีการส่งรายละเอียดไปเก็บที่แฟ้มค่ะ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าจะส่งไปที่ผลิตสินค้าค่ะ ซึ่งผลิตสินค้าก็จะส่งข้อมูลไปให้ฝ่ายผลิตสินค้าแล้วก็ฝ่ายคลัง ส่วนผลิตสินค้าเสร็จแล้วก็จะมีการจัดเก็บสินค้าเข้าคลัง ซึ่งจัดเก็บสินค้าเข้าคลังก็จะมีการส่งรายละเอียดไปให้ฝ่ายผลิตสินค้าแล้วก็ฝ่ายคลัง พอจัดเก็บสินค้าเข้าคลังเสร็จแล้ว ก็จะส่งไปขายสินค้าค่ะ ขายสินค้าก็จะส่งข้อมูลไปให้พนักงานขายสินค้า แล้วก็ส่งรายละเอียดเข้าที่แฟ้มข้อมูล พนักงานขายสินค้าก็จะมีการส่งรายละเอียดเข้ามาที่ขายสินค้าค่ะ ระบบคลังสินค้านะคะ ดี เอฟ ดี Level สอง Process ที่ สาม เราจะยกตัวอย่างเป็น Process ที่เป็นคลังสินค้ามาอธิบายค่ะ ก็จะมีเพิ่มข้อมูลคลังสินค้า แก้ไขข้อมูลคลังสินค้า แล้วก็ค้นค้นหาข้อมูลคลังสินค้าค่ะ ซึ่งฝ่ายคลังสินค้าก็จะมีการส่งข้อมูลเข้าไปยังเพิ่มข้อมูลคลังสินค้า แล้วก็ฝ่ายฝ่ายผลิตได้มีการออกใบคำสั่งผลิตค่ะ และเพิ่มข้อมูลในคลังสินค้าก็จะส่งรายละเอียดกลับไป พอเพิ่มข้อมูลสินค้าเข้าคลังเสร็จแล้วก็จะมีการแก้คลังสินค้าค่ะ ซึ่งฝ่ายผลิต ส่งข้อมูลสินค้าที่แก้ไขให้แก้ไขข้อมูลคลังสินค้า ก็จะมีการส่งรายละเอียดกลับไป แล้วก็ส่งข้อมูลสินค้าที่แก้ไขเข้าไปในแฟ้มข้อมูลคลังสินค้าค่ะ ต่อมาจะเป็นค้นหาข้อมูลคลังสินค้านะคะ ซึ่งค้นหาค้นหาก็จะมีการส่งรายละเอียดเข้าไปให้ฝ่ายคลังสินค้า แล้วก็ฝ่ายคลังสินค้าจะมีการส่งคลังสินข้อมูลคลังที่ค้นหาเข้ามาค่ะ แล้วก็แฟ้มข้อมูลก็จะมีการส่งข้อมูลคลังสินค้าเข้ามาในค้นหาข้อมูลคลังสินค้าค่ะ
ต่อมานะครับ ในส่วนของ อี อาร์ Diagram นะครับ ตารางคลังสินค้านะครับสิเชื่อมกับตาราง Product นะครับหรือว่าสินค้านะครับหนึ่งคลังสินค้านะครับ มีสินค้าได้หลายรายการครับ และสินค้าหนึ่งรายการอาจจะอยู่ได้หลายคลังสินค้าครับ ต่อมานะครับกับตาราง Employee ครับหนึ่งคลังสินค้านะครับ ถูกจัดการโดยพนักงานหลายคนนะครับ และพนักงานหนึ่งคนจัดการได้หลายคลังสินค้าครับ ต่อมานะครับกับตาราง Material นะครับหรือว่าวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบหลายรายการเก็บอยู่ในคลังสินค้าเดียวครับ และหนึ่งคลังสินค้านะครับ สามารถเก็บวัตถุดิบได้หลายรายการครับต่อมานะครับเรามาเบิ่งบรรยากาศการทำงานนะครับ แล้วก็สมาชิกครับ ตามในภาพเลยครับ กลุ่มพวกผมขอจบการรายงานแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ